รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีฟังเสียงสะท้อนผู้ประกอบการปรับโครงการสหกิจศึกษาเพื่อประโยชน์นักศึกษา รองศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดเผยว่าตามที่มทร.ธัญบุรีได้เริ่มโครงการนำร่องสหกิจศึกษาตั้งแต่ปี 2544 โดยเริ่มที่คณะวิศวกรรมศาสตร์และคณะบริหารธุรกิจต่อจากนั้นขยายไปยังทุกคณะของมหาวิทยาลัยเพราะต้องการให้แต่ละหลักสูตรได้รับประสบการณ์วิชาชีพสหกิจศึกษาและการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน Cooperative and Work Integrated Education หรือ CV ซึ่งในปี 2566 ที่ผ่านมามีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการสหกิจศึกษาเกือบ 4,000 คน ปัจจุบันมีหน่วยงานและสถานประกอบการเข้าร่วมกิจกรรมโครงการสหกิจ 1,500 บริษัทรวมถึงมีการขยายโครงการสหกิจศึกษาไปยังต่างประเทศโดยนักศึกษาจะฝึกงานตามสถาบันวิจัยมหาวิทยาลัยและบริษัทชั้นนำเช่นญี่ปุ่นจีนอินโดนีเซียอเมริกามหาวิทยาลัยให้ทุนกับนักศึกษาที่ไปฝึกยังต่างประเทศด้วยทั้งนี้การส่งนักศึกษาไปปฏิบัติงานสหกิจศึกษายังสถานประกอบการต่างๆมทร.ธัญบุรีได้มีการติดตามผลและรับฟังเสียงสะท้อนจากหน่วยงานต่างๆด้วยเช่นกัน โดยในปีการศึกษา 2565 และ 2566 สถานประกอบการมีความพึงพอใจกับงานที่นักศึกษาปฏิบัติมากถึง 93.83% มีความต้องการที่จะรับนักศึกษาที่ไปปฏิบัติงานสหกิจศึกษาหลังจบการศึกษา 89% นอกจากนี้สถานประกอบการยังเสนอแนะให้มหาวิทยาลัยเน้นการเรียนการสอนเชิงปฏิบัติมากกว่าทฤษฎีเพราะจะมีประโยชน์ต่อนักศึกษาเมื่อเข้าทำงานรวมถึงควรให้นักศึกษาได้ฝึกการใช้อุปกรณ์จริงภายในมหาวิทยาลัยเพื่อเป็นการเรียนรู้พื้นฐานและขยายระยะเวลาการฝึกสหกิจมากกว่า 4 เดือนจากเสียงสะท้อนของสถานประกอบการมหาวิทยาลัยได้ดำเนินการจัดตั้งหน่วยงานภายในที่ดูแลรับผิดชอบด้านสหกิจศึกษาร่วมการพัฒนาหลักสูตรและรูปแบบการดำเนินงานฝึกประสบการณ์วิชาชีพของนักศึกษาให้ทันสมัยซึ่งปัจจุบันมีหลักสูตรบัณฑิตพันธุ์ใหม่หลักสูตร CV ที่ไปปฏิบัติงานในสถานประกอบการมากกว่า 1 ภาคการศึกษาซึ่งตรงกับความต้องการของสถานประกอบการนอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังได้สนับสนุนงบประมาณให้กับอาจารย์ที่ทำหน้าที่เป็นคณาจารย์นิเทศได้เข้าอบรมหลักสูตรคณาจารย์นิเทศอย่างเข้มข้นเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจสามารถเข้าใจแก้ไขปัญหาให้กับนักศึกษาระหว่างไปปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ